สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Chongrak Studio ทุกคน หลังจากคราวที่แล้ว ผมได้ทำวิดีโอรวบรวมข้อมูล item ในซีรีส์ Kamen Rider Geats ไป ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆครับที่เข้ามารับชมและก็ร่วมพูดคุยกัน โดยในระหว่างที่ผมหาข้อมูลในวิดีโอตัวที่แล้วนะครับ ก็ทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Buckle ในซีรีส์ Kamen Rider Geats ยังมีอีกหนึ่งประเภทครับ ที่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ปรากฏออกมาไหม โดย Buckle ที่ผมพูดถึงอยู่ก็คือ Legend Rider Buckle หรือก็คือ Buckle ที่ยืมพลังของเหล่า Rider รุ่นพี่มาใช้ โดยในวิดีโอนี้จะมี Buckle ของ Rider รุ่นพี่คนไหนบ้าง เรามารับชมไปพร้อมกันเลยครับ โดยผมจะขอแบ่ง Legend Rider Buckle ออกเป็น 3 ยุคสมัยตามยุคของเหล่า Rider นะครับ นั่นก็คือยุคโชวะ เฮเซ แล้วก็เรวะ โดย Legend Rider Buckle ชิ้นแรกจะเป็นของ Rider คนไหนไปไม่ได้ นอกจากผู้ที่เป็นตำนานบทแรกของเหล่า Rider Kamen Rider หมายเลข1และ Kamen Rider หมายเลข2 ไต้ฝุ่น Buckle Buckle ที่เก็บพลังของ Kamen Rider หมายเลข1และหมายเลข2เอาไว้ ผู้ที่ใช้งานจะมีความสามารถในการเปลี่ยนพลังลมมาใช้เป็นพลังในการต่อสู้ สร้างลูกเตะที่ทรงพลังเหมือนกับหมายเลข1และสร้างพลังหมัดที่รุนแรงเหมือนกับหมายเลข2ซึ่งจะเป็นพลังที่ไม่สามารถมีใครมาทัดเทียมได้ Buckle ชิ้นต่อไปก็คือ Double ไต้ฝุ่น Buckle เป็น Buckle ที่มีพลังของ Kamen Rider V3 หรือ V3 ผู้ใช้งานจะเปลี่ยนเป็นร่าง V3 Form โดย Double ไต้ฝุ่น Buckle มีการติดตั้งตัวแปลงพลังงานมาเสริมพลังในการต่อสู้ คล้ายกับ Kamen Rider หมายเลข1กับหมายเลข2และเพิ่มเติมด้วยทักษะลับทั้ง 26 อย่างของ V3 และ Buckle ของ Rider ยุคโชวะอันสุดท้ายในตอนนี้ก็คือ King Stone Buckle Buckle ที่บรรจุพลังอันมหาศาลของ Kamen Rider Black เอาไว้ สไตล์การต่อสู้จะเป็นการใช้พลังทางกายภาพที่แข็งแกร่ง บวกกับพลังอันลึกลับจาก King Stone หรือที่เรียกว่า King Stone Energy มอบให้กับผู้ใช้งาน Buckle ชิ้นนี้ โดยผู้ที่แปลงร่างเป็น Black Form จะสามารถใช้ท่าไม้ตายประจำตัวของ Kamen Rider Black ได้ ไม่ว่าจะเป็น Rider Kick หรือ Rider Punch ที่ทรงพลัง และท่า King Stone Flash ท่าไม้ตายของ Black ที่จะยิง King Stone Energy ที่บรรจุไว้ออกมาจัดการกับศัตรู โดยนั่นก็คือ Legend Rider Buckle ของเหล่า Rider ในยุคโชวะ เท่าที่มีข้อมูลในตอนนี้ครับ Buckle ชุดต่อไปก็จะเป็น Buckle ของ Rider ยุคที่ 2 เหล่า Kamen Rider ยุคเฮเซนั่นเองครับ โดย Buckle ของ Rider ที่เราจะพูดถึงกันเป็นคนแรกในยุคนี้ก็คือ Faiz Driver Buckle ผู้แปลงร่างโดยใช้ Buckle ชิ้นนี้จะแปลงเป็น Faiz Form ที่มีพื้นฐานมาจาก Kamen Rider Faiz ซึ่งได้รับพลังงานจากโปรตอนที่ไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกาย นอกจากนี้ผู้ที่ใช้งาน Faiz Driver Buckle จะสามารถเรียก Faiz Edge ดาบพลังงานแสงสุดเท่อาวุธประจำตัวของ Kamen Rider Faiz มาใช้งานได้ ต่อไปเป็น Buckle ของไรเดอร์ที่ทำงานให้กับองค์กรบอร์ด เบล Buckle Buckle ชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆไปสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีคำว่า Buckle 2คำซ้อนเลย โดยมันจะมอบพลังของ Kamen Rider Blade ให้กับผู้ที่ใช้งาน ซึ่งจะมีทักษะการต่อสู้ระยะประชิดด้วยการใช้ดาบที่ยอดเยี่ยม ซึ่งพลังในการต่อสู้นี้ก็มาจากพลังของ Undead ที่เบลดใช้ โดยจะมีเบลเลเซอร์เป็นอาวุธประจำตัว Buckle ชิ้นต่อไปเป็น Buckle ที่ยืมพลังมาจากอสูรผู้พิทักษ์ องเกคิโค คาเอ็นซูซูมิ Buckle Buckle ชิ้นนี้จะมอบพลังของคาเมนไรเดอร์ฮิบิกิให้กับผู้ที่ใช้งาน ซึ่งจะมีพลังในการเปล่งคลื่นเสียงพิเศษ และจะได้รับพละกำลังอันมหาศาลของอสูรมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีสุดแข็งแกร่ง และความคงทนของร่างกาย โดยผู้ใช้งาน Buckle ชิ้นนี้ จะสามารถเรียกองเกคิโบเล็กกะ กระบองคู่มาใช้ในการต่อสู้ได้ Buckle ชิ้นที่ 4 ของยุคเฮเซที่เราจะพูดถึงกันต่อไป เป็นของไรเดอร์ที่มีวลีประจำตัวว่า พระเอกมาแล้ว เดนโอ Belt Buckle Buckle ที่บรรจุพลังของคาเมนไรเดอร์เดนโอ Sword Form เอาไว้ ผู้ใช้งาน Buckle ชิ้นนี้จะมีทักษะการต่อสู้อันแสนดุเดือดเลือดร้อน ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใดๆ ประหนึ่งโดนโมโมทาลอสสิงกันเลยทีเดียว และจะสามารถใช้เดนเกเชอร์ Sword Mode มาใช้ช่วยต่อสู้กับศัตรูได้ Buckle ชิ้นต่อไปก็คือ Buckle ของราชาแห่งรัตติกาล คิแบท Belt Buckle Buckle ที่เก็บความสามารถของแวมไพร์จากคาเมนไรเดอร์คิบะเอาไว้ ด้วยพลังอันลึกลับของแฟรงค์ไกอาที่มอบให้กับผู้ใช้งาน Buckle จะทำให้ได้รับทั้งพลังในการต่อสู้ และภูมิปัญญาที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดา นอกจากนี้หากพลังของคีแบท Belt Buckle ถูกปลดปล่อยออกมาทั้งหมด จะทำให้เกิดความมืดมิดปกคลุมไปทั่ว และทำให้ทุกอย่างกลับคืนสู่ความว่างเปล่า และ Buckle ชิ้นต่อไป ถือว่าเป็นการจบยุคเฮเซ phase ที่ 1 กับ Buckle ของไรเดอร์ผู้ที่จะทำลายทุกสรรพสิ่ง Decade Driver Buckle Buckle ชิ้นนี้แน่นอนว่าต้องเป็น Buckle ที่ได้รับพลังมาจากไรเดอร์สีชมพูไม่ใช่ครับ สีมาเจนต้าอย่างคาเมนไรเดอร์ดีเคดโดยผู้ใช้ Buckle ชิ้นนี้จะได้รับพลังของผู้ทำลายล้าง มีความสามารถในการเดินทางข้ามมิติ และความสามารถในการปรับตัวไปตามสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังสามารถเรียกไลท์บุ๊กเกอร์อาวุธประจำตัวของคาเมนไรเดอร์ดีเคดมาใช้ในการต่อสู้ Buckle ชิ้นต่อไปเข้าสู่ยุคเฮเซ phase ที่ 2 ซึ่งเป็น Buckle ที่ยืมพลังมาจากไรเดอร์ยอดนักสืบ ผู้ที่มี 2 คนในร่างเดียว Double Driver Buckle Buckle ที่จะมอบพลังของคาเมนไรเดอร์ดับเบิลให้กับผู้ใช้งาน โดยจะได้ความสามารถในการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในสายลม และความสามารถในการต่อสู้อันยอดเยี่ยม โดยผู้ใช้งาน Buckle ชิ้นนี้ จะโจมตีศัตรูด้วยท่าโจมตีที่หลากหลาย ที่มาจากการประสานพลังกัน ระหว่างไซโคลนและโจ๊กเกอร์ Buckle ชิ้นที่ 2 ในยุคเฮเซ phase ที่ 2 เป็นของไรเดอร์จอมเวทผู้ที่ชื่นชอบการกินโดนัท Wizard Driver Buckle เป็น buckle ที่มีพลังของคาเมนไรเดอร์วิซาร์ดร่างเฟลมบรรจุเอาไว้อยู่ buckle ชิ้นนี้จะมอบพลังเวทมนต์ในการควบคุมธาตุไฟได้อย่างอิสระทำให้สามารถโจมตีศัตรูด้วยเปลวเพลิงและความร้อน รวมถึงยังได้การเคลื่อนไหวที่คล่องตัว ตามสไตล์การต่อสู้ของคาเมนไรเดอร์วิซาร์ดมาเพิ่มอีกด้วย โดยเมื่อใช้งาน buckle ชิ้นนี้ ก็จะสามารถเรียกวิซาร์ด Sword Gun อาวุธแห่งมนตราที่เปลี่ยนได้ 2 โหมด คือ Gun Mode และ Sword Mode มาช่วยในการต่อสู้ buckle ชิ้นต่อไปเป็นการยืมพลังมาจากซามูไรผู้มีเกราะที่เป็นผลไม้เซนโกคุ Driver Buckle เป็น buckle ที่นอกจากจะมอบพลังของคาเมนไรเดอร์ไกมุให้กับผู้ที่ใช้งาน มันยังมาพร้อมกับชุดเกราะอันแข็งแกร่ง ที่จะช่วยลดความเสียหายจากการต่อสู้ และทักษะในการใช้ดาบฟาดฟันศัตรูที่ยากจะหาใครมาเทียบได้ ซึ่งมีอาวุธคู่ใจประจำร่าง ก็คือไดไดมารุ ดาบอันทรงพลังที่พร้อมจะมอบวิตามินซีให้แก่เหล่าศัตรู buckle ชิ้นต่อไปเป็นการยืมพลังของไรเดอร์ตำรวจเลือดร้อนท็อปเกียร์ Drive Driver Buckle Buckle ที่มีพลังของคาเมนไรเดอร์ไดรเอาไว้ โดยมันจะมอบทักษะการเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงระดับ high speed ซึ่งมาจากการสร้างสนามพลังป้องกันสถานะความเร็วหน่วง นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการวางแผนอันยอดเยี่ยม ที่จะสามารถจัดการศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และมีอาวุธคู่ใจก็คือ Handle Ken ดาบที่มีหน้าตาคล้ายกับพวงมาลัยรถยนต์ buckle ชิ้นต่อไปมีที่มาจากคุณหมอเกมเมอร์ Gamer Driver Buckle buckle ที่เก็บพลังของ Kamen Rider Ex-Aid เอาไว้ ผู้ที่ใช้งานจะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างผาดโผนและคล่องแคล่ว และที่โดดเด่นเลยก็คือ การโจมตีแบบต่อ combo ด้วยการเตะและต่อย พร้อมกับการใช้พลังกระโดด โดยจะมาพร้อมกับกัชคอนเบเกอร์ที่สามารถเปลี่ยนได้ 2 โหมด ก็คือ Hammer Mode และ Blade Mode buckle ชิ้นต่อไปเป็นการยืมพลังจากไรเดอร์นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ Build Driver Buckle เป็น buckle ที่จะมอบทั้งพลังและสติปัญญาของคาเมนไรเดอร์บิลและยังมีคุณสมบัติเด่นอีกอย่าง คือสไตล์การต่อสู้ที่ผสมกัน ระหว่างความคล่องตัวด้วยพลังของแรบบิทและความแข็งแกร่งของแท้งแน่นอนว่าผู้ใช้งาน buckle ชิ้นนี้ จะได้รับความรู้ทั้งหมดของคาเมนไรเดอร์บิลมาใช้ในการวิเคราะห์และวางแผนต่อสู้ พร้อมทั้งสามารถใช้ดิวครัชเชอร์อาวุธคู่ใจที่สามารถเปลี่ยนได้ 2 โหมด คือ Blade Mode และ Gun Mode buckle ชิ้นสุดท้ายของยุคเฮเซ phase ที่ 2 และเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยเฮเซ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากไรเดอร์ผู้เป็นราชาแห่งกาลเวลา และราชาของเหล่าไรเดอร์ทั้งมวลจิคู Driver Buckle buckle ที่จะมอบพลังอันมหาศาลไร้ขีดจำกัดของราชากาลเวลาคาเมนไรเดอร์จิโอ ทำให้ผู้ใช้งานมีความสามารถในการต่อสู้ที่ไม่มีใครสามารถมาเทียบได้ และยังมีจิคังเกลเป็นอาวุธประจำกาย ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ 2 โหมด คือเคนโหมด โหมดดาบ และจูโหมด โหมดปืน หลังจากจบ Buckle ในยุคเฮเซ ต่อไปก็ถึงตาของ Buckle ในยุคใหม่ ยุคเรวะ โดยเรามาเริ่มกันด้วย Buckle ที่มีพลังของท่านประธานบริษัทสายฮา เซโรวันไดรเวอร์ Buckle เป็น Buckle ที่มีพลังของคาเมนไรเดอร์เซโรวันซึ่งผู้ที่เปลี่ยนร่างเป็นเซโรวันฟอร์มจะมีขาที่ทรงพลัง โดดเด่นด้วยพลังการกระโดด การเตะ และการจู่โจมอย่างต่อเนื่องด้วยการเคลื่อนไหวอันรวดเร็ว พร้อมกับมี Attach Caliber อาวุธประจำฟอร์มไว้คอยใช้ฟาดฟันศัตรู และ Buckle ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ เป็น Buckle ที่ได้พลังมาจาก2ไรเดอร์คู่หูพลังไดโนเสาร์ Revice Driver Buckle Buckle ที่ได้พลังของ Kamen Rider Revice และ Kamen Rider Vice มาผสมรวมกันเป็น Kamen Rider Revice ซึ่งผู้ใช้งานจะได้รับพลังจากยีนของสุดยอดไดโนเสาร์อย่าง T-Rex ที่มาพร้อมกับพละกำลังอันมหาศาล และอาวุธคู่ใจ Oni Buster 50 ที่มี 2 โหมด ก็คือ Gun Mode และ Axe Mode ก็จบกันไปแล้วครับกับ Buckle ที่ได้พลังมาจากเหล่าไรเดอร์รุ่นพี่ โดยในตอนนี้ก็ยังมีไรเดอร์อีกหลายคนครับที่ยังไม่มี Buckle ปรากฏออกมา ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันครับว่า Legend Rider Buckle จะได้มีโอกาสโผล่มาในซีรีส์หรือว่าพวก The Movie หรือไม่ก็ตอนพิเศษไหม แล้วร่างของไรเดอร์รุ่นพี่คนอื่นๆจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบกับการยืมพลังของรุ่นพี่แบบนี้มาใช้ครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นการดีไซน์ร่างที่มีองค์ประกอบของไรเดอร์รุ่นพี่อยู่ในนั้นด้วย อย่างในซีรีส์ Geats เนี่ยก็มีการเล่นกับคำว่า Buckle ที่แปลว่าหัวเข็มขัดครับ ไอเทมที่ยืมพลังของพวกรุ่นพี่เลยออกมาเป็นหัวเข็มขัดของไรเดอร์คนนั้นๆ แถมการออกแบบชุดเกราะในร่างฟอร์มประเภทนี้เนี่ยก็มีการนำเอาเกราะตรงส่วนอกของเหล่าไรเดอร์มาเป็นต้นแบบ ถึงแม้ว่ามันจะดูโล่งๆไปสักหน่อยหนึ่งเนี่ย แต่สำหรับผมแล้วร่างที่ดีไซน์แบบนี้มันก็ดูเท่ไปอีกแบบครับ ไว้ถึงเวลาที่มีข้อมูลอัปเดตมาเพิ่ม ผมก็จะทำวิดีโอรวบรวมข้อมูลออกมาใหม่ครับ ก่อนจะลากันไป ผมก็อยากจะรบกวนเพื่อนๆ ถ้าถูกใจวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Chongrak Studio แห่งนี้ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไป เพื่อนๆก็สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมาจนจบ เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้า See you next time.